สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ นักเรียน วันนี้นะคะเราก็จะดูในรายวิชาภาษาไทยนะคะ หนังสือภาษาพาทีเล่มนี้เลยนะคะ นักเรียน นักเรียนมีอยู่แล้วนะคะ ในเล่มนี้ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูในบทที่ สิบเอ็ด นะคะ ส่งข่าวเล่าเรื่องนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ ครูผู้สอนครู Manasikan Suttaluang นักเรียนนักเรียนสามารถเปิดเนื้อหาในหนังสือประกอบไป ได้เลยนะคะ เนื้อหานะคะก็จะอยู่ในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้าเป็นต้นไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหานะคะในบทที่สิบเอ็ดนะคะ เดี๋ยวครูจะพูดคร่าวๆเนาะ แล้วก็นักเรียนไปอ่านแล้วก็จับใจความสำคัญให้ได้ จับประเด็นสำคัญให้ได้นะคะ ว่าเรื่องนี้เขาพูดถึงอะไรนะคะ เพื่อที่เราจะนำอ่าคำอ่านำเนื้อหาที่เราได้อ่านได้จับใจความนั้นนะคะ ไปตอบคำถามในแบบฝึกทักษะนั่นเองนะคะ ในบทที่สิบเอ็ดนะคะ ส่งข่าวเล่าเรื่องนะคะ บทนี้ ใช้ให้เห็นมารยาทเด่นการรับประทาน ภูมิหลังจากทางบ้าน ส่งสัญญาณความเป็นมา เรียนรู้สรรพนามที่ใช้ยามสนทนา จดหมายหรือใบลาเขียนส่งมาให้คุณครู ในบทนี้นะคะก็จะพูดถึงในเรื่องของมารยาทนะคะเรื่องของมารยาทในการรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของคำสรรพนาม แล้วก็การเขียน จดหมายลาครูนั่นเองนะคะ นักเรียนดูเนื้อหานะคะในหน้าหนึ่งร้อย สามสิบหกนะคะ ดูไปพร้อมๆกันเดี๋ยวคุณครูก็จะ อธิบายคร่าวๆเนาะในในส่วนของเนื้อหานะคะ แต่นักเรียนต้องไปอ่านเองนะคะ ไปจับประเด็นสำคัญให้ได้นะคะ นักเรียนดูนะคะ เนื้อหาในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบหกนักเรียนสังเกตนะคะ ตรงมุมขวาของอ่าหนังสือตรงนี้เขาจะมี บ้านเลขที่ใช่ไหมคะอ่ามีบ้านเลขที่ก็คือมีที่อยู่นั่นเองนะคะ ตรงนี้จะมีที่อยู่ แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นวันที่นะคะอ่าแล้วก็จะมีคำขึ้นต้นนะคะ ตรงนี้ก็คืออ่าลักษณะของการเขียนจดหมายนั่นเองนะคะ ที่อยู่ก็จะอยู่มุมขวาเนาะจะอยู่มุมขวาของกระดาษนะคะ ถัดมาก็จะเป็นวันที่นะคะ แล้วก็อยู่ติดซ้ายมือนะจากจากขอบกระดาษเข้ามาสองนิ้วนะคะ ก็จะเป็นคำขึ้นต้นนะคะอ่าตรงนี้เขาก็ เขียน จดหมายถึงเพื่อนนะคะอ่าเขียนจดหมายถึงเพื่อน สวัสดีนัดเพื่อนรักนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เขียนจดหมายหานัดเนี่ยอ่าชื่อว่าพบนะคะพบได้เขียนจดหมายหานัดนะคะแล้วก็ได้เล่าเรื่องราวอ่าชีวิตหลังจากที่ ตัวพบเนี่ยได้เข้ามากรุงเทพนะคะอ่าได้เข้ามากรุงเทพได้มาเจออะไรบ้างนะคะก็จะเล่าเรื่องราวนี้ให้กับนัดฟังนะคะซึ่งเรื่องราวที่พบจะเล่าให้ฟังนะคะก็จะมีทั้งในเรื่องของการเที่ยวนะคะเรื่องการเที่ยวการกินนะคะแต่ในเนื้อหานะคะพบก็จะ เล่าเรื่องนะคะการกิน ให้กับนัดฟังนะคะ ในเรื่องของการกินตรงนี้นะคะ ก็คือมารยาทของการกินนั่นเองเนาะ ก็ก็จะมีคุณย่านะคะสอนนะคะสอนให้กับพบเนาะในการรับประทานอาหารเนี่ยเวลาเรารับประทานอาหารเราก็จะต้องมี ช้อนกลางใช่ไหมคะในการตักกับข้าวนะคะเพื่อเป็นการ ป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายใช่ไหมคะแต่ส่วนใหญ่ของเราเนี่ยเวลาเรา อยู่ที่บ้านกินแบบเรียบๆง่ายๆบางทีเราอาจจะไม่ได้มีช้อนกลางใช่ไหมคะอ่าอย่างเหมือนเรากินข้าวสวยใช่ไหมอ่าเราตักข้าวสวยใส่จานแล้วเราก็มีช้อนของเราใช่ไหมคะเวลาเราจะตักแกงบางทีเราก็เอาช้อนที่เราใช้ตักข้าวนี่แหละตักแกงไปเลยใช่ไหมคะอ่าซึ่งตรงนั้นแหละมันมันก็จะเป็นอ่าการ แพร่เชื้อโรคได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นในการรับประทานอาหารเนี่ยเราจะต้องมีช้อนกลางเนาะอ่าต้องมีช้อนกลางนะคะอ่า ซึ่งตรงนี้คุณย่าก็ได้สอนอ่าพบนะคะในเรื่องของมารยาทในการรับประทานอาหารนะคะอ่า ซึ่งในการรับประทานอาหารอ่าในครอบครัวของเราอ่าเวลาเรารับประทานอาหารเราควรจะมีมารยาทอย่างไรหรือเวลาเราอ่าไป เที่ยวไปสังสรรค์งานเลี้ยงต่างๆเนี่ยอ่าในการรับประทานอาหารก็จะต้องมีมารยาทเช่นกันนะคะอย่างเหมือนในเนื้อเรื่องนี้นะคะอ่าก็จะมีการรับประทานอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นักเรียนรู้จักไหมคะการรับประทานอาหารแบบบุฟเฟ่ต์การรับประทานอาหารแบบบุฟเฟ่ต์เนี่ยก็คือเป็นการรับประทานอาหารก็คือ ตักอาหารตามที่เราชอบตามที่เราอยากจะกินใช่ไหมคะอ่าเราจะตักเท่าไหร่ก็ได้นะคะแต่มารยาทในการรับประทานอาหารบุฟเฟ่ต์เนี่ย เราเห็นอาหารเยอะแยะ มันเป็นธรรมดาค่ะที่เราอยากกินไปหมด แต่ถามว่าถ้าเราตักมาเยอะๆเรารับประทานหมดไหมคะอ่าเราก็รับประทานไม่หมดเพราะฉะนั้นเราก็ตักมาเท่าที่เราจะรับประทานใช่ไหมคะถ้าเราไม่อิ่มเราสามารถที่จะกลับไปตักมาอีกรอบนะคะอันนี้ก็คือในรูปแบบของการรับประทานอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะคะแต่ในกรณีที่เราเห็นอาหารเยอะแยะมากมายแล้วเราตักมาเยอะแล้วทีเนี้ยเราทานไม่หมดเป็นยังไงคะ พอทานไม่หมดเป็นการเสียมารยาทไหมคะอ่าถือว่าเป็นการเสียมารยาทนะคะเพราะว่าเราตักมาเยอะเกินอ่า ตักมาเยอะแล้วกินไม่หมดหรืออาหารที่เราตักมาอาจจะไม่ถูกปากเราทำให้เราทานไม่หมดก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ตักเท่าที่เราจะรับประทานนะคะถัดมานะคะในเรื่องก็จะต่อด้วย มารยาทในการรับประทานอาหารเนาะในใน ในงานเลี้ยงแบบค็อกเทลนะคะในงานเลี้ยงแบบค็อกเทลนะคะหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่า หางไก่นะคะในในการ ในการรับประทาน ในการมารยาทเนาะมารยาทในการรับประทานอาหารนะคะในงานเลี้ยงแบบค็อกเทลเนี่ยมันจะเป็นธรรมเนียมของชาวต่างชาตินะคะก็จะไม่ค่อยมีเก้าอี้ให้นั่งเท่าไหร่นะคะแต่ถ้ามีก็คือมีไม่มากก็จะไว้ รองรับให้กับคนที่มีอายุเยอะก็คือผู้สูงอายุนั่นเองนะคะแต่คนทั่วไปวัยรุ่นอะไรเงี้ยก็ส่วนใหญ่จะยืนกินนะคะอ่ายืนกินได้แบบพบปะสังสรรค์สังคมเหมือนแบบเราไปยืนคุยกับกลุ่มนี้แล้วเราก็สามารถที่จะเดินไปเรื่อยๆคุยกับกลุ่มโน้นนี้นั่นได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของอ่างานเลี้ยงแบบค็อกเทลนะคะแล้วอีกอ่าอีกอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คืองานเลี้ยงแบบโต๊ะจีนนะคะอ่างานเลี้ยงแบบโต๊ะจีนเนี่ยก็คือ เราส่วนใหญ่เราก็รู้จักกันอยู่แล้วเนาะอ่าเขาจะเสิร์ฟอาหารมาทีละอย่างทีละอย่างใช่ไหมคะอ่าเสิร์ฟอาหารมาทีละอย่างพออาหารครบ ออเดอร์เรียบร้อยแล้วว่าเมนูวันนี้อ่าเมนูงานเลี้ยงเนี่ยมีอาหารอยู่แปดอย่าง ก็จะมีออเดิร์ฟมาก่อนนะออเดิร์ฟอาหารเบาๆมาก่อนแล้วค่อยมีอาหารข้าวผัดหรือว่าเป็นยำเป็นอะไรตามมาทีละอย่างทีละอย่าง พอครบแปดอย่างปุ๊บจะตบท้ายด้วยผลไม้ใช่ไหมคะอ่าพอครบแปดอย่างปุ๊บก็คือจบจะไม่มีอะไรมาเสิร์ฟอีกแล้วนะคะอันนี้ก็คือลักษณะของอ่า ลักษณะของงานเลี้ยงแบบโต๊ะจีนนะคะอ่าในเนื้อเรื่องตรงเนี้ยเขาก็จะเล่าเขาก็จะพูดให้ฟังหมดเลยเนาะอ่าในเรื่องเรื่องตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ไปอ่านนะคะไปจับใจความให้ได้แต่ที่ครูพูดให้ฟังนี่ก็คือคร่าวๆจากเรื่องนี้นะคะอ่า จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบตรงนี้นะคะอ่าตรงอ่านเสริมนะคะนักเรียน หัวข้อนะคะกิริยาวาจาดี ผู้ดีมีมารยาทจิตสะอาดแผ้วผ่องใส จะคิดทำสิ่งใดรักษาไว้ซึ่งกิริยา แม้นั่งเดินยืนนอนพึงสังวรให้งามสง่า กินอาหารอย่างรู้ค่า เสียงท่าทีอย่าเกินควรวาจาใช้เหมาะสม ชนนิยมไม่ผิดผวน กาลเทศะล้วนต้องถูกถ้วนการแต่งกาย กิริยาวาจาดีนำชีวีดั่งมุ่งหมาย เสริมทุนหนุนเบื้องปลาย สมสืบสายสกุลวงศ์อ่ะจากบทอ่าอ่านเสริมบทร้อยกองตรงนี้นะคะ กิริยาวาจาดีนะคะอ่าในบทนี้นะคะเขาก็จะให้ข้อคิดในการปฏิบัติตนนะคะในเรื่องของมารยาทนะคะไม่ว่าจะเป็นมารยาทการพูดการกินนะคะการนั่งการยืนการนอนนะคะหรืออาจจะเป็นมารยาทในการแต่งกายนะคะเราก็ควรที่จะแต่งกายให้ถูกต้องเหมาะสมตามกาลเทศะนะคะเหมือนอย่างเช่นว่านักเรียนช่วงนี้ เราเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะแต่นักเรียนเนี่ยต้องการที่จะมาติดต่องานราชการหรือว่ามารับรางวัลมารับของเงี้ยนักเรียนก็ต้องแต่งกายให้เรียบร้อยอ่าโดยการแต่งกายชุดนักเรียนนะคะก็ถือว่าเป็นการแต่งกายให้ถูกต้องเหมาะสมตามกาลเทศะตาม อ่าให้ให้เกียรติสถานที่นะคะอ่าเราเข้ามาในสถานที่ราชการอย่างเงี้ยเราก็ต้องให้เกียรติ นะคะเราจะมาใส่กางเกงขาสั้นอย่างนี้ได้ไหมคะมันก็ไม่เหมาะสมนะคะอ่า ถัดมานะคะดูต่อนักเรียน นักเรียนหยิบแบบฝึกทักษะเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะแบบฝึกทักษะเล่มนี้แล้วนักเรียนเปิดไป แบบฝึกที่สิบเอ็ดนะคะหน้าที่หนึ่งร้อยสิบสองนะคะตรงนี้ครูจะอธิบายให้ฟังทีละข้อนะคะนักเรียนก็ ไปเขียนเองนะคะไปเพิ่มเติมเองเนาะอ่าอย่างข้อที่หนึ่งนะคะนักเรียนดูพร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนคิดว่าการใช้ช้อนกลางในการรับประทานอาหารร่วมกัน เป็นความจำเป็นหรือไม่เพราะเหตุใดในการรับประทานอาหารร่วมกันเนี่ยเราจะต้องใช้ช้อนกลางถือว่าจำเป็นถูกต้องแล้วค่ะเราต้องจำเป็นนะคะเพราะว่าเป็นการป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายนะคะ ถ้าเราไม่ใช้ช้อนกลางนะคะเราใช้ช้อนส่วนตัวแล้วก็ไปตักอาหารอ่าเขาตักอาหารก็คือสมมติว่าเรามีแกงแกงอยู่ถ้วยหนึ่งใช่ไหมคะแล้วเรากินกันอยู่สี่คนสมมุติแล้วไม่มีช้อนกลางต่างคนก็ต่างใช้ช้อนของตัวเองเนี่ยตักแกงถ้วย ถ้วยเดียวกันตรงนั้นเลยค่ะอ่าเป็นการแพร่อ่าเชื้อโรคนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าบางคนมีโรคอะไรบ้างนะคะการรับประทานอาหารร่วมกันเนี่ยโรคที่สามารถติดต่อกันได้ง่ายก็คือไวรัสตับอักเสบบีนะคะก็คือกินอาหารด้วยกันใช้ช้อนเดียวกันแก้วน้ำเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะติดได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะอ่าหลีกเลี่ยงเนาะอะไรที่สามารถที่จะป้องกันได้ก็ป้องกันแก้ไขนะคะในการรับประทานอาหารนี่คือมันเป็นชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วนะคะอ่า บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่เราไม่ได้ใส่ใจนะคะอ่าแต่ถ้านักเรียนเรียนเรื่องนี้แล้วนะคะ นักเรียนก็จะอ๋อ รู้ยิ่งขึ้นว่าเออที่ผ่านมาเราไม่เคยใช้ช้อนกลางเลยนะ เราใช้ช้อนของตัวเราเองนะเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาถัดมาดูข้อที่สองนะคะ ทำไมพบต้องเสียเวลาหากระดาษเขียนจดหมาย และพบเล่าเรื่องอะไรให้ฟังอ่าทำไมคะ ทำไมเอ่ยก็เพราะว่า คนที่นั่นใช่ไหมก็คือคนที่นั่นก็คือคนที่อยู่ในจังหวัดอะไรกรุงเทพใช่ไหมคะอ่าเขาไม่นิยมเขียนจดหมายนะคะก็เลยทำให้พบเนี่ย หากระดาษที่จะเขียนจดหมายยากนะคะอ่าแล้วพบเนี่ยได้เล่าเรื่องอะไรคะ เรื่องที่เล่าให้ นัดฟังเรื่องอะไรก็คือเรื่องการกินใช่ไหมคะอ่านักเรียนก็ตอบได้เลยนะคะ ถัดมาข้อที่สามค่ะนักเรียนได้ข้อคิดเกี่ยวกับการรับประทานอาหารเพื่อความปลอดภัยของตนและบุคคลอื่นในเรื่องใดบ้าง ในเรื่องอะไรบ้างในข้อนี้อ่าในในเนื้อหาเนี้ย นักเรียนได้ข้อคิดเกี่ยวกับอะไร ก็คือการใช้ช้อนกลางใช่ไหมคะในการรับประทานอาหารอ่านักเรียนก็ตอบไปเลยนะคะ ถัดมาข้อที่สี่นะคะนักเรียน เขียนเรื่องเกี่ยวกับงานเลี้ยงที่นักเรียนสนใจมาหนึ่งแบบพร้อมวาดภาพและระบายสีให้สวยงาม งานเลี้ยงอ่ามันจะมีอยู่สามแบบนะคะในเนื้อหาตามที่ครูอธิบายข้างต้นเมื่อกี้เนาะก็จะมีงานเลี้ยงแบบบุฟเฟ่งานเลี้ยงแบบค็อกเทลงานเลี้ยงแบบโต๊ะจีนให้นักเรียนเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะอ่าที่นักเรียนสนใจ อย่างเช่นอ่าสมมุติว่าครูเลือกงานเลี้ยงแบบค็อกเทลใช่ไหมคะครูก็ใส่เรื่องเลยอ่างานเลี้ยงแบบค็อกเทลนักเรียนก็เขียนอ่าเขียนเกี่ยวเขียนเรื่องเกี่ยวกับภาพอธิบายเล็กน้อยนะคะก็อธิบายไปว่า งานเลี้ยงแบบค็อกเทลอ่าหรือเรียกเล่นๆว่าหางไก่ งานนี้ต้องยืนกินอย่างเดียวอ่ามีเก้าอี้บ้างแต่ไม่มาก จัดไว้สำหรับผู้สูงอายุอ่า อาหารก็จะทำเป็นชิ้นๆสำหรับจิ้มใส่จานก็แค่นี้ก็ได้ค่ะหรือใครที่จะเลือกงานเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ก็เขียนมานะคะว่างานเลี้ยงแบบบุฟเฟ่เนี่ยเป็นงานเลี้ยงที่จะต้อง ตักอาหารด้วยตนเองอ่าตามความชอบใช่ไหมคะอ่าอยากกินเท่าไหร่ก็ตักเท่านั้นนะคะแต่มารยาทในการกินก็คือตักให้พอดีใช่ไหมคะอ่าตักให้พอดีพออิ่มถ้าเราไม่อิ่มเราก็สามารถที่จะกลับไปตักได้นะคะอ่างานเลี้ยงงานถ้าใครเลือกงานเลี้ยงแบบโต๊ะจีนอ่านักเรียนก็เขียนอธิบายมาว่างานเลี้ยงแบบโต๊ะจีนเนี่ยเขา อ่าเป็นแบบไหนก็คืองานเลี้ยงแบบโต๊ะจีนนะคะเขาเขาเนี่ยจะเสิร์ฟอาหารทีละจานใช่ไหมคะอ่าก็เขียนมาแล้วแต่นะคะว่านักเรียนจะเลือกแบบไหนที่เรียนสนใจนะคะมาหนึ่งแบบเนาะ ถัดมาค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้า มีเหตุการณ์อะไรบ้างที่พบเล่าว่าเป็นความเชยของตน นักเรียนเห็นด้วยหรือไม่เพราะเหตุใด มีเหตุการณ์ไหนบ้างในเรื่อง เหตุการณ์ในเรื่องก็คืออ่าที่เป็นความเชยของของภพอ่ะอ่าก็คือเหตุการณ์หนึ่งใช่ไหมที่ อ่า พบอะไรนะพบไปปิ้งขนมปังอ่าไปปิ้งขนมปังนะคะ ตามหลักแล้วเราเวลาเราจะปิ้งขนมปังเราต้องเอาขนมปังไปใส่เครื่องปิ้งก่อนใช่ไหมคะพอขนมปังมันสุกแล้วมันก็จะเด้งมาปุ๊บเราค่อยมาทาแยมทีหลังใช่ไหมคะแต่ในเนื้อเรื่องเนี่ยพบเขาโดยที่ไม่รู้ใช่ไหมคะเขาก็เอาขนมปังมาทาแยมก่อนแล้วก็ถึงเอาไปใส่ เครื่องปิ้งใช่ไหมคะอ่าพอใส่เครื่องปิ้งปุ๊บเป็นยังไงความร้อนมันโดน โดนแยมโดนอะไรใช่ไหมก็ทำให้ควันอ่าขึ้นขโมงมานะคะอ่าและอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือการใช้ตะเกียบคีบอาหารนะคะอาอาจจะเป็นความไม่เคยชินหรือความไม่ถนัดของภพใช่ไหมคะเวลาคีบอาหารก็เลยทำให้อาหารอ่าหล่นอย่างเงี้ยค่ะอ่าก็คือเหตุการณ์ที่ภพเล่าความเชยของตัวเองนะคะ นักเรียนเห็นด้วยหรือไม่ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นความเชย สำหรับครูนะคะครูว่าไม่เห็นด้วยค่ะเพราะว่าคนเราเนี่ยย่อมเกิดความผิดพลาดได้ใช่ไหมเหมือนการใช้ตะเกียบเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ถนัดเอออาจจะเวลาคีบอาหารหรือคีบ ขนมหรือคีบอะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะทำให้หล่นได้นะคะถัดมาค่ะดูข้อที่หกข้อที่หกตรงนี้นะคะก็มาจากบทอ่านเสริมกิริยาวาจาเมื่อกี้เนาะอ่านักเรียนเนี่ยได้ข้อคิด ในการปฏิบัติตนเรื่องอะไรบ้างเมื่อกี้ครูก็ได้สรุปไปให้ฟังแล้วนะคะว่าอ่าบทร้อยกองข้างต้นเนี่ยให้ข้อคิดอะไรให้ข้อคิดเรื่องมารยาทใช่ไหมอ่าเขาก็จะให้ ข้อคิดในเรื่องของมารยาทนะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินการนั่งการนอนนะคะการพูดการกินรวมถึงการแต่งกายนะคะก็แต่งกายให้ถูกต้องเหมาะสมตามกาลเทศะนะคะถัดมาค่ะข้อที่เจ็ดงานเลี้ยงแบบใดที่นักเรียนคิดว่าเหมาะสมกับคนไทยมากที่สุดเพราะเหตุใด มีงานเลี้ยงสามแบบมีแบบบุฟเฟ่แบบค็อกเทลแล้วก็แบบ แบบแบบอะไรนะ บุฟเฟ่ค็อกเทลแล้วก็โต๊ะจีนอ่า นักเรียนคิดว่างานเลี้ยงแบบไหนที่เหมาะสมกับคนไทย ก็ต้องเป็นงานเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ใช่ไหมคะอ่าก็จะเหมาะสมกับ คนไทยมากที่สุดแต่ถามว่า อ่า บุฟเฟ่อ่าโต๊ะจีน กับค็อกเทล คนไทยเราเนี่ยได้รับอ่า วัฒนธรรมมานะเออถามว่ามีไหมมันก็มีนั่นแหละค่ะอ่าแต่เขาถามว่าเหมาะสมมากที่สุดก็ต้องตอบว่างานเลี้ยงแบบบุฟเฟ่นะคะอ่าเพราะว่าอ่าเราก็จะได้นั่งรับประทานใช่ไหมอ่านั่งรับประทานได้สะดวกสบายแล้วก็สามารถที่จะเลือกอาหารตามความชอบตามความสนใจของเราเนี่ยค่ะนักเรียนก็ตอบมาคร่าวๆนี้นะคะอ่าก็จะมีแบบฝึกทั้งหมดเจ็ดข้อนะคะครูก็อธิบายครูคิดว่าครูอธิบายละเอียดแล้วนะคะอ่านักเรียนก็สามารถเขียนคำตอบไปได้เลยนะคะถ้าใครฟังไม่ทันก็ กลับไปฟังย้อนกลับไปฟังอีกหนึ่งรอบนะคะอ่าหรือ ถ้า ครูพูดเร็วไปนะคะนักเรียนก็กลับไปอ่าน เนื้อหาในหนังสือจับประเด็นให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาฟังที่ครูอธิบายอีกรอบเราก็จะตอบได้นะคะเพราะว่าคำถามที่ถามมาในทั้งเจ็ดข้อเนี่ยมาจากเนื้อหาในหนังสือทั้งหมดเลย ถ้าเราไม่อ่านเนื้อหาในหนังสือเราก็ตอบไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องอ่านเนื้อหาในหนังสือก่อนนะคะ อ่าสำหรับวิชาภาษาไทยนะคะในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ